อันนี้ก็สตาร์ทไม่ติดนะฮะ ก็จะลองใช้ Spark JS18 นะครับ อ่าโอเค นี่ก็สตาร์ทไม่ติดนะฮะ สตาร์ทไม่ติด ไฟอ่อน นี่ก็จะลองใช้ Spark JS18 นะครับ วิธีการก็คือ โอเค นะเสียบไปก่อน แล้วก็ คีบนะครับ ถ้าสีเขียวตรงนี้ติดค้างก็บิดกุญแจสตาร์ทได้เลย แต่ถ้าบางทีแบตไฟมันหมดเกลี้ยงเนี่ย ต้องกดปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่ม boost ตรงเนี้ยกดจนไฟสีเขียวติดค้าง
อืม
อ่า ตอนนี้ติด
ต้องให้ไฟเขียวติดค้างถูกต้องไหม
ใช่ให้ไฟเขียวติดค้างถึงจะสตาร์ทได้ตอนนี้ก็สตาร์ทได้แล้วฮะ
เอามาลองสตาร์ทดิ
โอเค สตาร์ทติดก็ถอดตรงนี้ออกครับ นี่เป็นมิตซูนะครับ เครื่องดีเซล เครื่องยนต์เท่าไหร่ฮะสองสามพัน สองพันห้าร้อยซีซีครับ สั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท APRTECH ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์